ข่าวว่าก็เลยสิมาเบิ่งพอของหันสอง
นี่ครับผม
เห็นพระใหญ่ก็เลื่อมใสศรัทธาก็เลยสิเข้าไปเบิ่งไง
นี่นะครับ
ไปขอพร
051นะครับ
ตัวใดอันนั้น
051ทูบสิแตกแล้วครับพี่น้องทูบสิแตกแล้ว
ถูกบ่เนาะถูก
ทูบสิแตกแล้วทูบสิแตกแล้ว
แน่นอนเลย
051นะครับ051
เดี๋ยวก็พูด
เท่านั้นได้ปะเอาไปยังได้ปะ
ใต้บ่
เดี๋ยวผมสิออกไปก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้คอยพอญี่ปุ่นกับพ่อกันอย่างนี้นะพอเด้อ
เลข เป็นเลข7นะ
นะครับ
นี่
ไล่สุดมา
5051
051
15
15 10
โอ้10 10
05
ตรงปูจำลอง
ตรงปูจำลอง
แล้วก็51 15นี่ก็มาตรงกับเลขหลักกิโล
เลขหลักกิโล
ที่เฮาขอไว้เนาะก็คือว่า
แมนเขาอธิษฐานไว้เขาอธิษฐานไว้ว่าให้ถ้าจุดธูปขอให้ตรงกับเลขหลักกิโล
ก็มีเลขเดียวที่ยังว่าที่บ่ทันออกเนาะ
แมนคือ15นี่แหละ
ในหลักกิโลแห่งนะครับมีเลขหลักเดียวที่ยังไม่ออกก็คือ15นะครับบัดนี้เฮามาขอจุดธูปขอโศกนะครับคันเว้าก็แม่นนะครับผมก็เฮาจุดงวดก่อนเฮาก็จะได้0550
แมน
บัดทีนี้เพิ่นก็ใบมาให้อีกเพิ่นให้15ว่าซั่น
15
โอ้พี่น้อง อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ15นะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เด้อครับเด้อมีโอกาสเป็นไปได้ก็ให้ซื้อติดไว้แน่นะครับผมให้ซื้อติดไว้แน่นะครับผมนะครับ1กับ7ตัวเดียวกันครับอาจจะเป็น75ก็ได้
แจ้งมาครับเขาต้องแจ้งบ่
70ก็ได้ ก็ต้องแกงให้พี่น้องเฮาแหละครับผมเพราะว่า
แกงกับเพราะหลายตัวได้หรอจะสามหาง
เพราะว่าให้พี่น้องเฮาเพิ่นได้นี่เนาะได้
บริสารเอาสมุดมาแจงบริสาร
เลขาสมมุติมาแจ้งนะครับ นะครับผมนี่ก็คือตัวเลขนี่เด้อครับผมชัดเจนนะครับผมเห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเจนบ่ครับนี่ก็คือว่า15นะครับผมเพิ่นให้มานะครับผมเพิ่นให้มาอย่างที่เฮา
ถือไว้จักหน่อยเดี๋ยวสิแกง
ครับผมจะเป็น
ตัวเลข
051นะครับเลขทูบจุดขอ
ถือไว้ให้เพิ่นเบิ่ง
นะครับได้อยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับ ได้051เด้อนะครับ พี่น้องนะครับได้051
งามงาม
จุดทูบขอนะครับ ได้051
ครับพ่อเดินตามไปครับ
นะครับ ตัวเลขที่เหลือนะครับ หลักกิโลนะครับ ผมได้นะครับ เลขหลักกิโลนะครับ15
เดินทางมาศรีสะเกษเพราะว่าเพิ่น
เอากับทำพิธีจุดธูป
ที่ว่าเพิ่นเป็นนักล่านะครับผมนักล่า
จุดธูป
ในงวดนี้โดยตรงเลยเพิ่นว่าเพิ่นได้
เอากับอธิษฐานว่าถ้าจุดธูปนะครับ ขอให้เลขธูปตรงกับเลขหลักกิโลนะครับ ผม
นะครับผมนี่ครับเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้
FC
เมื่อกี้เขาว่าซองเนี่ยเพิ่นบอกว่าเห็นเด็กน้อยยิ้มมันนะ
น้องยิ้มใส่
เนี่ย
กุมารทองได้อยู่หมู่นี่
กุมารทองเพิ่นว่า
กุมารทองเหรอ
ครับเอามาซองเนี่ยเพิ่นว่าเห็นเป็นคนยิ้มเพิ่นนะ
ตอนแรกเลยนี่กุมารทองไปบอกหลวงพ่อเลยที่ได้ฮู้นี่
แม่น
หลวงพ่อแล้วได้มาเบิ่ง
ครับมันสะท้อนนะครับ ผมไม่เป็นเงา
เป็นเด็กน้อยเป็นกุมาร
เป็นเงานะครับเนาะเป็นเงานี่
ครั้งแรกที่หลวงพ่อถ้าได้ยังจำได้เด้อครับผมเรื่องเล่าของหลวงพ่อที่เพิ่นมานะครับ
เป็นเงา
แอดพูดก่อนนะครับ
สะท้อน
แอดพูดก่อนเลขธูปออกแต่พอออกก็
ตรง
ตรงกับที่พูดเลยขอให้ปังๆครับพี่ครับแมนครับผมนะครับเพราะว่าแอดเพิ่นก็อธิษฐานไว้เนาะขอให้ออกมาตรงกันกับเลขที่อยู่ในหลัก
เลขธูป หลักกิโล
หลักกิโลหลักนี่นะครับผมจุดธูปออกมานี่ให้ออกเป็นตัวใดก็ได้ให้แต่ว่ามาตรงกับเลขหลักกิโลที่อยู่ในตำแหน่งนี้มี17มี23มี15มี13มี1บัดนี้เฮาจุดธูปเสียงไทายครับพี่น้องนะครับเฮาจุดธูปเสียงไทายนะครับผมอธิษฐานแล้วนะครับบอกพุ่มพระอารักษ์นะครับผมเจ้าที่เจ้าทาง แล้วว่าสิพาพี่พาน้องมาขอโศก ดอกแรกนะครับที่เห็นนะครับเลขแรกนะครับที่เห็นก็คือ0
เอาไว้ใต้เลข23เลย
ล่อไปล่อมานะครับล่อไปล่อมาหาขึ้นมาอีกเฮ้ยก็เลยคิดในใจว่าถ้าพาพี่พาน้องมากงวดก่อนเนาะ ถ้าพาพี่พาน้องมางวดก่อน ก็จะได้0550กันไป แต่ก็ยังดีครับงวดนี้นะครับเพิ่นก็ใบให้มาแล้ว1551เด้พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ
อ๋อนี่แจ้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เห็นบ่ ครับผมนะครับ15บัตรท่านได้ออกในหลักกิโลแห่งนี้นะครับผมนะครับ
น้องนาง
15 ยังไม่ออกนะครับ
ออกไป
ตัวเลข15
23ออกไปแล้ว17ออกไป2ครั้งนะครับผม17ออกไป2ครั้งนะครับผมแล้วก็23งวดที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็15ก็5ออกไปก็หลายงวดที่ผ่านนานแล้วนะครับผมนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาแล้วก็งวดนี้ก็น่าจะเป็น15คราวนี้นะครับทางทีมงานได้ขอเจ้าที่เจ้าทางภูมิผาอารักษ์นะครับผมเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับจุดธูปนะครับผมนะครับธูปนะครับเลขแรกนะครับผมเลขอันดับแรกมา0
ศูนย์
นะครับสักพักใหญ่ ๆ เด้อพี่น้องนะครับขึ้น5ขึ้นมาเลข5ขึ้นมานะครับโอ้ยครับพี่น้องนะครับถ้าว่าจุดงวดที่ผ่านมาเนาะไอ้หลวงพ่อ
ครับ
นะครับพี่น้องเฮาก็สิได้ปลดหนี้ปลดสินก็สิได้โซกันไปที่นะครับผมนะครับแต่ก็ยังมาอีกเทื่อหนึงครับมาหนึ่งให้อีกบัดที่นี่ครับผมนะครับเหมือนกับเพิ่นใบบอกว่า นี่ละเด้อให้ละเด้อ นะครับผม5115นะครับผมนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับผม5115เดี๋ยวซุ่มไกลๆเนาะกล่องผมซุ่มอันนี้ครับมันสิแตกนะครับผมมันสิแตกนะครับนั่นเลขที่เฮาแจ้งให้ก็เลขได้นี่ครับผม นะครับธูปได้0ได้5ได้1นะครับผมเลขธูปเนาะนะครับบัดนี้เฮาก็แจ้งให้05 01 51พี่น้องนะครับผม5115นั่นแหละครับเนาะเฮาก็ไปหยิบจับเอานะครับผมนะครับพี่น้องเฮาหลายๆท่านก็น่าจะชอบนะครับสำหรับอีกตัวนี้นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเลขอหยังครับแอดคุณการัญญาเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่ง113
13บ่ครับ
แม่นครับ
ผมคือฮ้อนแต่ละพี่น้อง แดดร้อนมากเลย นะครับฝนติดตกบ่นี่13ครับพี่น้องนี่13 1นี่ออกคักออกแน่ครับสำหรับผู้ใดแลน สายแลนพี่น้องสำหรับสายแลนเด้อมีเลขหนึ่งเลขเดียว
เอาพอสมควรเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว
นะครับ172เทีย12เทีย61กับแมนนะครับ
ไทยไกลๆ
ได้เลขหนึ่งนะครับผมนะครับ
ฮ้อนเลยตอนนี้
นะครับผมพี่น้อง
นั่งตากแดดก็ดอเนาะ
โอ้นะครับเอาที่เดี๋ยวพี่น้องเฮาเดี๋ยวสิพาซองจอมปลวกแบบ ชัดๆเลยเด้อพี่น้องผมสิบ่ขยับเด้อ ให้พี่น้องเฮา
นั่นแหละเพิ่นว่าเห็นข้างในยิ้มอยู่นั่นแหละ
เห็นน้องยิ้มหมองเลย
นั่นละมองซ่องอยู่นั่นแหละ
เคยออกนะครับ15แต่ว่า ออกได้หลายงวดแล้ว
พี่น้องผมก็สิตั้งกล้องสิเอามือแน่นๆเลย มันก็ผมนี่สิบ่เห็นเด้อครับเพราะว่ามันแดดมันส่องกล้องมันก็อาจสิ drop แสงในเรื่องของผมแต่พี่น้องสิถ้าทอดออกไปก็น่าสิเห็นเป็นตัวเลขอยู่พี่น้องก็คอมเมนต์มาแน่เด้อ
ยังไม่ทันได้ออกนะครับเขาก็เลย
นะครับคอมเมนต์มาแน่นะครับผมเห็นเป็นตัวใดนะครับ
ตามนะครับมาต เราตัวเลขที่เขาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคไว้นะครับ
คอมเมนต์มาแน่พี่น้องนะครับผม เห็นบ่เห็นบ่
ได้051
ง่ายขึ้นขนาดนี้
บังเอิญไปตรงกับ
ง่ายแห้งง่ายแห้งพี่น้องง่ายแห้ง
เลขที่อยู่หลักกิโลก็คือ15นะครับ คือ 15เดี๋ยวเขา
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ขออนุญาตนะครับแจงตัวเลขธูป 3 ตัวนี่คือ
คุณออนอนงครับผมคุณออนอนงกรุงเทพมหานครฝนตกหนักเลยค่ะแอดโอ้ครับตอนนี้บ้านเฮาอากาศสิตกอยู่ครับแต่กระเดียด
051 ก็ได้แค่3หางนะครับถ้าไปกลับก็จะเป็น
แต่สิมายำเว้นยำแรงพุ่นล่ะครับนิสัย
6 หางแค่นั้นนะครับไปกลับ6หาง
กะสิมายำแรงพุ่นล่ะฝนนะครับคิดว่าเนาะ
ก็จะเป็นตัวเลข
พี่น้องเขาเห็นเป็นตัวไหนบ่ครับผมในจอมปลวกเห็นตัวไหนเนาะคุณเก่า
05 01
เห็นตัวไหนบ่พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนบ่
แล้วก็ 51นะครับ ถ้าเขากลับ
ก็เห็นซองกันนะ
ครับในจอมปลวกนี่ครับ
50
เห็น159เอาแป้งทาในแอดโอ้เพิ่นใส่ท่าบ่ล่ะ
50 กับผม
เพิ่นมาให้แป้งทา
15
เพิ่นบ่ให้เอาแป้งเอาอย่างมาท่าไหมครับผมเฮาบ่อยากสิเฮ็ดนะครับ159เอาครับผมเอาครับเห็น 159 สาธุสาธุเด้อนะครับคุณดาวนะครับบอกว่าเพิ่นเอาแป้งท่าเพิ่นบ่ให้ท่า
ยังเหลือ3ตัวกลับไปกลับ นั่น แอดมินหอนครับ อาจจะเป็น10อีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ
ย่านเพิ่นว่าย่านเจ้าผู้เพิ่นดูแลรักษาอยู่นี่เพิ่นว่า
สำหรับตัวเลขธูปที่แจงออกมาให้
ครับพี่น้องนะครับ
เพิ่นว่า
ชัดเจนเนาะ
1 จะมาอีก
เห็นบ่ เห็น89ค่ะอยู่ปลายจอมอยู่จอมปลวกโอ้ย898เอาพี่น้องครับผมเห็นตัวใดครับ
อุ้ย
แคปหน้าจอเด้อพี่สองว่าแคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปมึงนะครับมันแต่ละคนเฮาแนมเห็นนะครับดวงไผดวงมันเด้อนะครับผมนะครับมีเส้นคนละโตคนละอย่างกันเนาะบางท่านก็มีเส้นคนละแบบนะครับผมนะครับบางท่านก็มีเส้นคนละแบบ
051นะครับแล้วตัวนี้
เห็นคนละอย่างกันนะครับ
ธูปนะครับเลขธูปอันแรกคือ0นะครับ
พี่น้องเฮา
ตัวที่สองคือ 5 นะครับตัวที่สองคือ
ก็ลองมึงก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับผม
5ตัวที่สามคือ1นะครับ
17สีมาอีกจ้าโอ้หาโลดครับผมนะครับพี่
ธูปเกือบแตกแล้วครับธูปที่แตกแล้ว
ธูปแตกก็คือออกแน่นอน
ดาวครับผมครับ
ธูปแตกออกแท้ดิ
เป็นว่า
บ่มันจักเห็น
แม่น
ว่าแน่นะครับเด้อครับงวดก่อนออก
จังใด บ่มันจักจังใดครับผมครับอ้าว
50ครับงวดนี้ออก51 ออกใกล้ๆนะพี่น้อง
คุณกาลยาคุณกาลยาคุณกาล
นะครับ FC แฟนช่องนะครับก็
ครับที่ออกใกล้ๆ
ยาว่า 17
พอสมควรแล้วนะครับท่าน
นี้นะครับ
สีมาอีกจ้าเอาครับผมนะครับ
ที่เขามา ติดตามรับชมอยู่จะโดนแล้วเนาะ
กะมีโอกาสเป็นไปได้เด้อพี่น้องเฮานะครับมีโอกาสเป็นไปได้
ก่อนที่จะจุดธูปขอนะครับ ครับแอดอธิษฐานว่า
นะครับถ้าเบิ่ง
ครับจุดธูปนี่ขอให้
ย้อนกลับไปเบิ่งนะครับ
เลขธูปออกมาตรงกับ
เขาอยาก
เลข
มาชั่วโมงกว่า
ย่างเขาผมเข้า
ที่เหลืออยู่หลักกิโลนะครับ
นะครับ
กับปรากฏว่านะครับเลขออก
ขออนุญาต
เลขมีนะครับ
การ
051นะครับ
แค่นี้นะครับ
051ซึ่งก็จะมาตรงกับเลขนะครับเลข5นะครับเลข15นี่นะครับ นี่นะครับผมเลข15
นะครับ
นะครับ15ส่วน23ออกไปแล้วนะครับ23ออกไปแล้ว นะครับ23ออกไปแล้วก็สิเหลือตัวนี้นะครับผมที่ตรงกับเลขธูปเขาจุดขอได้นะครับ
เนาะ
15นะครับผม
ให้หลวงพ่อพอดี
นะครับผม15นะครับ
ติดตามรับชมนะครับถ้ามักถ้าชอบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
เอาเลยดิ
ติดตามทั้งช่องนะครับเพื่อที่บ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ
เมื่อยเร็ว
กำลังเราจะล้มพอดี
เอาลงก่อนเดี๋ยวสิก็
กำลังเราจะล้มพอดี
ครับผมพี่น้องนะครับผมเมื่อกี้กระเดียดหอดเนาะครับผมนะครับ
นะครับ
ตัวเลขก็ได้แล้วเด้อพี่น้องนะครับเอาแคปหน้าจอได้แคปในเด้อนะครับแอดมิน
นะครับเด้อฝากพี่น้องกับเดินทา
นะครับ ผมเขาก็ แอดก็ขอยุตินะครับ การไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ
พี่น้องนะครับผมนะครับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ
นะครับตัวเลขทุกตัวทุกท่านคงจะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เลขหลักกิโลนะครับ
ตัวเลขหลักกิโลจอมปลวกนะครับผมทั้ง
ผมนะครับ เราจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
ตัวเลขอยู่หลักกิโลนะครับ ตัวเลขที่หลักกิโลก็เหลือด้านนี้มี1มี13นะครับ
ธูปเสี่ยงทายได้ 051 นะครับผม051 นะพี่น้องนะครับเราธูปเสี่ยงทายได้051นะครับผม
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็มี 17 นะครับฝั่งนี้มี 17นะครับ
นะครับ
ผม 17
มีธูปเสี่ยงทายเดี๋ยวจุดได้051นะครับผมนะครับมันให้คำมาแจ้งให้นะครับ051 05 01 51 นะครับผมพี่น้อง
1 3 1 1 3
นี่ก็ตัวเลขนะครับผมที่
1 7
ยังบ่ทันออกนะครับผมนะครับเลขธูปบ่ชัดค่ะแอด คือว่าตะกี้มันชัดอยู่ครับผมตอนนี้มันก็สิเริ่มเลื่อนๆแล้วเนาะครับผมนะครับเลื่อนๆมันแตกนะครับ
ด้านนี้นะครับ เหลือ
กล้องมันโฟกัสไปที่อันนี้ครับผมนะครับเดี๋ยวผมอยาก
15 13นะครับผม
กล้องมันโฟกัสไปที่ตัวหนังสือมันก็เลยบ่ชัดเดี๋ยวผมอยากจับหนึ่งนะครับเด้อ คือบ่ชัดเนาะ โอ้โฟกัสโอนครับผม ไปใส่เล่นไหวเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยเลยครับกล้อง นี่ครับผม051นะครับเด้อนะครับมาที่นี้เขาก็มาจับให้นะครับผมนะครับมาจับให้ในเลขตัวนี้ ในชุดนี้ครับพี่น้องก็แคปเอาไปเลยเด้อครับเด้อนะครับมีตัวเลขตัวนี้แหละครับ0705นี่ครับผมพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอได้นะครับสิภาพพี่น้องมาในหลักกิโลแห่งนี้มีตัวใดแล้ว
นี่นะครับผม
ครับผมครับ
นะครับ
ตอนนี้15 นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ
ยังใช้ได้นะครับ
ตัวเลขจอมปลวกหลักกิโลแห่งนี้นะครับ
15 51 นะครับ 23นี่ออกไปแล้วนะครับ 23 นี่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็
เข้ามานะครับเกือบทุกงวดนะครับ ผมงวดล่าสุดก็คือ 23นะครับ
เลข 17ออกไป2 ครั้งนะครับผม 17ออกไป2 ครั้งนะครับผมตัวนี้ครับก็ได้มาแก้ให้ครับพี่น้องเห็นนะครับ
วันนี้นะครับเรามาจุดขอนะครับจุดธูปขอ นะครับ ปรากฏว่านะครับตัวเลข
แคปแล้วพี่น้องนะครับผมทุกท่านนะครับผม
ตรงกับเลขหลักกิโลก็คือ
คือตัวเลขหลักกิโลจอมปลวกหลักกิโลให้โชคนะครับติดต่อกันมาหลายงวดนะครับผมแต่ว่า
1551 นะครับผม ก็ลองนะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับตัวเลขที่หลักกิโลจอมปลวกนะครับ
ตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะนะครับ
ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับ
ที่ยังไม่ออกก็คือ15เด้อ เรามาก็จุดธูปก็ได้
ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผมกับตัวเลขหลักกิโลจอมปลวกแห่งนี้นะครับ ผม
051เด้อ
ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นะครับพี่น้องเฮานะครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะครับ ตัวเลขได้แล้วเนาะนะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องเข้าไปในรถเข้าก่อนตรงสีหอน นะครับผม
ตากแดดแล้วครับพี่น้อง
ครับตากแดดแล้วครับพี่น้องเอาห่อไปเด้อครับพี่น้องจดไว้เด้อครับเด้อ
นะครับผม
ครับจดไว้เลย
ขอลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้นะคร
นะครับผม
ับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
1575ตัวเดียวกันแม่นครับผมนะครับ บอกบุญด้วยครับเด้อมื้อนี้นะครับบอกบุญนะครับประชาสัมพันธ์นะครับผมนะครับบอกบุญที่บุญน้องเฮานะครับบอกบุญน้องเฮานะครับว่า
เขาหุ้ม ฮ้อน
มื้อนี้นะครับผมทางช่องคนกับช้างนะครับจะได้บอกบุญที่เก่าคือว่าให้พี่น้องญาตินะครับ มาช่วยกันนะครับ